สวัสดีครับผมทนายไอทีนะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับชัดเจนแล้วผลการวิจัยระดับชาติบำนาญแห่งชาติ 3,000 บาทไทยทำได้ 100% ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนี่นะครับวันนี้ผมมีข่าวดีเกี่ยวกับบำนาญแห่งชาติอีกแล้วนะครับในวันนี้นะครับมีผลการวิจัยระดับชาติเลยนะครับซึ่งผลการวิจัยที่ออกมานี้นะครับไม่ได้ออกมาแบบสุ่ม4สุ่ม5นะครับบุคลากรแต่ละท่านที่ทำการวิจัยนะครับบอกได้คำเดียวว่าด็อกเตอร์ทั้งนั้นนะครับไม่ใช่คนธรรมดาแบบเราๆทั่วๆไปนะครับเรียกว่านักวิชาการระดับประเทศทั้งนั้นนะครับซึ่งผลการวิจัยออกมานะครับยืนยันแล้วว่าประเทศไทยสามารถทำได้แน่นอนนะครับ 100% ที่ทำได้นี้หมายถึงในเรื่องเกี่ยวกับการเมืองเกี่ยวกับเงินที่จะเอามาแจกเรียกว่าทุกอย่างเขาคิดมาอย่างดีแล้วนะครับว่าประเทศไทยทำได้แน่นอนนะครับแต่ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าสำหรับคลิปนี้อาจจะมีข้อมูลทางวิชาการมากสักนิดนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสัมมนาของระดับหัวกะทิของประเทศนะครับอย่างที่บอกนะครับด็อกเตอร์ทั้งนั้นเอาเป็นว่าถ้าท่านใดฟังแล้วงงไม่เข้าใจนะครับก็ไม่ต้องคิดมากนะครับระดับด็อกเตอร์เขาคุยกันนะครับรู้อย่างเดียวนะครับว่าประเทศไทยทำได้แค่นี้ก็เรียกว่าเป็นข่าวดีก็พอแล้วนะครับนี่นะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์คมชัดลึกออนไลน์นะครับเป็นข่าวของวันพุธที่ 31 สิงหาคม 2565 ผลวิจัยระบุเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 3,000 บาทแบบถ้วนหน้ามีความเป็นไปได้มสผสวช เปิดผลวิจัยพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุไทยสร้างสังคมสูงวัยแบบพุทธพลังอย่างยั่งยืนภายใต้วิถีชีวิตใหม่เผยผลศึกษาอาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ระบุเบี้ยยังชีพ 3,000 บาทแบบถ้วนหน้ามีความเป็นไปได้ในทางปฏิบัติเมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 2565 ที่โรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่นกรุงเทพมูลนิธิสถาบันวิจัยและพัฒนาผู้สูงอายุไทยหรือย่อๆว่ามสผส ร่วมกับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.เห็นไหมครับไม่ใช่ไก่กานะครับสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับจัดงานเปิดคลังความรู้มสผส 2565 การเตรียมความพร้อมรอบด้านในสังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์สู่สังคมไทยที่มีสุขอย่างยั่งยืนโดยมีการนำเสนอผลงานวิจัยและเผยแพร่ข้อมูลสู่สาธารณะเพื่อเตรียมรองรับการเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์ภายใต้แผนงานวิจัยท้าทายไทยเรื่องสังคมสูงวัยที่ยั่งยืนภายใต้วิถีชีวิตใหม่เกิดเป็นชุดงานวิจัยและกิจกรรมสร้างการมีส่วนร่วมเชิงนโยบายผ่านกระบวนการ Policy Dialogue Process จำนวนทั้งหมด 18 เรื่องถ้าอ่านผิดพลาดก็ขออภัยนะครับดร.นายแพทย์ภูสิทธิ์ประคองสายเลขาธิการมูลนิธิสถาบันวิจัยและพัฒนาผู้สูงอายุไทยมสผส.กล่าวว่า มสผส.ร่วมกับภาคีเครือข่ายได้ดำเนินการศึกษาและวิจัยส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุและการเตรียมความพร้อมเข้าสู่สังคมสูงวัยทั้งเชิงสถานการณ์และหาช่องว่างทางความรู้ในการพัฒนานโยบายของประเทศให้เป็นไปตามวิสัยทัศน์ของแผนผู้สูงอายุแห่งชาติฉบับที่ 2 มุ่งสู่ Active and Productive Aging ตลอดจนนำองค์ความรู้ปรับใช้และผลักดันข้อเสนอเชิงนโยบายสู่องค์กรหลักที่เกี่ยวข้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืนเพื่อให้ผู้สูงอายุไทยสามารถดำรงชีวิตอยู่อย่างเต็มศักยภาพโดยมีเป้าหมาย 4 ประเด็นได้แก่ 1. การมีที่อยู่อาศัยและการได้รับบริการที่เหมาะสมโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีเศรษฐานะยากจนและเป็นกลุ่มเปราะบางนี่นะครับแต่ละคำใช้นี้คนธรรมดาฟังแล้วอาจจะงงๆนะครับผมเองบางคำผมฟังแล้วยังงงเลยนะครับ 2. ความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจและการมีรายได้ที่เพียงพอต่อการดำรงชีพอย่างมีคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ 3. การพัฒนาโครงสร้างและนโยบายของภาครัฐเพื่อสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุในชุมชนและ 4. พัฒนาระบบข้อมูลและตัวชี้วัดสำหรับประเมินศักยภาพภาวะพฤติพลังและความต้องการด้านบริการสุขภาพและบริการทางสังคมสำหรับผู้สูงอายุนี่ก็มาอีกคำแล้วนะครับพฤติพลังระดับด็อกเตอร์เขาคุยกันนะครับด็อกเตอร์นายแพทย์ภูสิทธิ์กล่าวต่อว่าข้อค้นพบที่สำคัญในการศึกษาวิจัยอาทิประเด็นที่อยู่อาศัยและการได้รับบริการที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุที่มีเศรษฐานะยากจนและเป็นกลุ่มเปราะบางควรมีการจัดบริการทางสังคมหรือ Social Service ที่เหมาะสมเพื่อลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงบริการทางสังคมโดยเป็นภารกิจหลักของหน่วยงานในระดับพื้นที่ได้แก่องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท.ในแต่ละพื้นที่ ร่วมกับภาคเอกชนภาคประชาสังคมหรือ NGO วัดโรงเรียนโรงพยาบาลนอกจากนี้ควรจัดบริการให้ความรู้เรื่องสุขภาพ Health Literacy รวมทั้งการเตรียมพร้อมและการเข้าถึงบริการทางสังคมเพื่อการสูงวัยอย่างมีพลังและการประเมินหรือติดตามการใช้ประโยชน์จากเครื่องมือประเมินความมีชีวิตชีวาของผู้สูงอายุดัชนีพุทธพลังและขับเคลื่อนการใช้ประโยชน์ผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหลายท่านฟังแล้วงงๆก็อย่าไปคิดมากนะครับนี่ระดับด็อกเตอร์เขาคุยกันนะครับด็อกเตอร์นายแพทย์ภูสิทธิ์กล่าวต่อว่าที่น่าสนใจคือโครงการวิจัยการวิเคราะห์ช่องว่างทางการคลังแหล่งรายได้และความเป็นไปได้ทางเศรษฐศาสตร์การเมืองของการจัดตั้งระบบบำนาญแห่งชาติโดยคำนึงถึงผลกระทบของโควิด -19 ที่มีต่อผู้สูงอายุของดร.ทิปกร จิทิติกุลชัยและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ดวงมณีเลาวกุลคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ระบุว่าควรปฏิรูประบบบำนาญและการจ่ายเบี้ยยังชีพที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุในประเทศไทย เสนอให้มีการปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบถ้วนหน้า ซึ่งมีความเป็นไปได้ในทางปฏิบัติเดือนละ 3,000 บาท และออกแบบระบบบำนาญแห่งชาติ สามารถพัฒนาไปได้ถึงระดับมัธยฐานของการครองชีพสำหรับครัวเรือนไทยที่ 6,000 บาทต่อเดือนสำหรับท่านที่ฟังแล้วไม่รู้เรื่องมาตลอดคลิปนะครับ แต่อย่างน้อยตรงนี้ก็ฟังรู้เรื่องนะครับ เขาบอกว่าเงินบำนาญ 3,000 บาทนี้นะครับ สามารถทำให้เป็นไปได้ในทางปฏิบัตินะครับ ที่หลาย ๆ ท่านสงสัยนะครับว่าจะเป็นไปได้ในทางปฏิบัติหรืออย่างไร เพราะว่ามันต้องใช้เงินมากมายมหาศาลนะครับ แล้วก็ยังมีเกี่ยวกับเรื่องการเมืองนี่นะครับ ระดับด็อกเตอร์ ระดับหน่วยงานวิจัยระดับประเทศนะครับ เขายืนยันแล้วนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การคลังแหล่งรายได้ หรือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองนะครับ สามารถทำได้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นเฉพาะตรงนี้นะครับ ฟังรู้เรื่องแน่นอน เป็นข่าวดีแน่นอนนะครับ โดยให้ผู้ทำงานอยู่นอกระบบ สามารถทำการออม และให้รัฐบาลร่วมสมทบการออมในสัดส่วนเดียวกัน ซึ่งจะใช้งบประมาณทั้งหมดไม่สูงกว่าระบบบำนาญภาครัฐสำหรับตรงนี้นะครับ หมายถึงว่าจะพัฒนาเพิ่มขึ้นมาอีกระดับนะครับ จาก 3,000 บาทต่อเดือน ก็จะเป็น 6,000 บาทต่อเดือนนะครับ แต่อันนี้หมายความว่าต้องมีระบบการออมเพิ่มเข้ามานะครับ ถึงจะได้ถึง 6,000 บาทต่อเดือนนะครับ ทั้งนี้คณะผู้วิจัยเสนอแก้ไขกฎหมายและระเบียบต่างๆ ที่เป็นข้อจำกัด สร้างระบบฐานข้อมูล ส่งเสริมการจ้างงานผู้สูงอายุ และเสนอให้มีการทบทวนนิยาม การเริ่มนับอายุของผู้สูงอายุ ให้เพิ่มมากกว่า 60 ปี และขยายเวลาในการเกษียณอายุ จากการทำงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน นางสาวศิรินพร เดียวตระกูล หัวหน้าภารกิจการวิจัยและนวัตกรรมของประเทศ ด้านการเตรียมรับสังคมสูงวัย หรือววน สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ หรือวช กล่าวว่า สังคมสูงวัยเป็นประเด็นที่มีความท้าทาย ทั้งโครงสร้างประชากรที่เปลี่ยนแปลงทำให้ประชากรสูงอายุเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ปัญหาสุขภาพ ป่วยเรื้อรัง ติดเตียง เหงา ซึม เศร้า ปัญหาที่พักอาศัย รายได้ไม่เพียงพอ ไม่มีเงินออม ก้าวตามเทคโนโลยีไม่ทัน โดยวช.กำหนดทิศทางการสนับสนุนการวิจัยที่สอดคล้องกับแผนววน พัฒนาสังคมสูงวัยด้วยวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม 2 ด้าน คือ 1. การพัฒนาผู้สูงอายุในภาคชนบทและเมืองให้มีศักยภาพในการพึ่งตนเอง มีคุณค่า และสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่สังคม 2. การพัฒนานวัตกรรมเพื่อเตรียมความพร้อมของวัยแรงงานในภาคชนบทและเมือง เข้าสู่การเป็นผู้สูงวัย เพื่อให้ประเทศมีความพร้อมในการเป็นสังคมสูงวัย ยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ และการอยู่ร่วมกันของคนในทุกช่วงวัย รวมทั้งส่งเสริมให้ประชากรไทยช่วงวัยแรงงาน 25-59 ปี มีการเตรียมการเข้าสู่สังคมสูงอายุด้วย การใช้ผลงานวิจัย องค์ความรู้ เทคโนโลยี และนวัตกรรม 7 ทิศทางการทำงานด้านผู้สูงอายุของวช.นางสาวศิรินพรกล่าวต่อว่า การร่วมมือกับมสผส.และภาคีเครือข่ายในครั้งนี้ จึงเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการขับเคลื่อนงานด้านผู้สูงอายุ ซึ่งวช.มีทิศทางการทำงานดังนี้ 1. สนับสนุนให้ผู้สูงอายุคงอยู่ในที่อยู่อาศัยเดิมอย่างเหมาะสม Aging in Place 2. สนับสนุนคนในครอบครัวที่ทำหน้าที่ดูแลผู้สูงอายุ 3. สนับสนุนให้ผู้สูงอายุมีที่อยู่อาศัยที่เอื้อต่อการดำรงชีวิต 4. ส่งเสริมให้อปท.และชุมชน ปรับปรุงสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรต่อผู้สูงอายุ 5. จัดบริการสาธารณะที่เอื้อต่อการใช้ชีวิตนอกบ้านของผู้สูงอายุ 6. ส่งเสริมให้อปท.และเครือข่ายในชุมชน มีส่วนร่วมในการสร้างกลไกเฝ้าระวัง และดูแลผู้สูงอายุ 7. ยกระดับมาตรฐานที่อยู่อาศัยและการดูแลผู้สูงอายุนี่นะครับ หน่วยงานที่ทำการวิจัยนะครับ คือสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ประเทศไทยไม่มีหน่วยงานไหนที่จะทำการวิจัยได้น่าเชื่อถือเท่าหน่วยงานนี้แล้วนะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ นอกจากนี้คณะผู้จัดงานยังได้เชิญหน่วยงานหลักที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุ เข้าแลกเปลี่ยนในวงเสวนาเรื่องพลังความรู้สู่นโยบายและการปฏิบัติ เพื่อสังคมสูงวัยที่ยั่งยืน ทั้งกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือกระทรวงพม.ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และตัวแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจากทุกภูมิภาค นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ และมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมพุทธพลังสำหรับผู้สูงอายุ เช่น กินอย่างไรให้สมวัยสว สูงวัยแต่งอย่างไรให้สง่า สูงวัยก้าวทันเทคโนโลยี หนุนนำใจบรรยายธรรม สูงวัยอย่างมีคุณค่า ชราอย่างมีคุณภาพ โยคะกายขยับกระฉับกระเฉง ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้สูงอายุเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก นี่นะครับ ในงานนอกจากนักวิชาการระดับประเทศแล้วก็ยังมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพม.นะครับ ผู้ว่ากรุงเทพ แล้วก็ยังมีตัวแทนจากอบท.นะครับ เรียกว่ามาจากทุกภูมิภาคเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะครับ งานนี้ไม่ธรรมดานะครับ มีแต่ระดับหัวกะทิของประเทศนะครับ หน่วยงานวิจัยซึ่งก็เชื่อถือได้อย่าง 100% นะครับ นี่นะครับ เพราะว่าเป็นสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับ ยืนยันแล้วนะครับว่าบำนาญแห่งชาติ 3,000 บาทนี้ทำได้จริง 100% นะครับ